กลับเข้ามากับ SKY EMouth ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วแหมเวลาแป๊บเดียวจะหมดความสนุกอยู่แล้ว
ใช่ค่ะจะหมดแล้ว
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องติดตามยันจบเลยเพราะความสนุกเนี่ยเรามีมอบให้คุณผู้ชมตั้งแต่เปิดรายการยันท้ายสุดของรายการ
ถูกต้อง
สนุกค้างกันเลยนะคะ
โอ้โหสุดๆ
ค้างข้ามวันกันเลยเจ็ดวันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันไหนที่คุณจะได้หยุดฟังเรื่องราวของความข่าววงการบันเทิงนี้
แต่รอบนี้มาที่ข่าวดีก่อน
เอาดีกันเหรอ
จะปิดท้ายที่ข่าวเช้า
เอาเหรอจะเอาอย่างนั้นเหรอ
เอาข่าว เอาเหรองั้นเอาข่าวเช้าก่อนก็ได้เอาข่าวข่าวดีปิดท้าย
อะยังไงดี ไอ้ไอ้ปล่อยยิงฉุบกันไหม
ไม่สลับสคริปต์ไงมองไม่เห็น
<laughs> ไม่ฉันอยากให้เอาข่าวข่าวก่อนเพราะว่าอะไรนะเดี๋ยวปิดท้ายแล้วคุณผู้ชมจะกินข้าวไม่อร่อยเอ๊ะหรือเราจะปิดท้ายที่ข่าวข่าวให้เขาได้ไปเมากัน
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรเอาข่าวนี้ก่อนเลยหนิงปณิตา
อ่ะ
ด่ายับ
ด่ายับ พร้อมเพรียงกันเลยเนาะ
ด่ายับนึกนึกถึงอะไรรู้ไหม
อืม
รถที่ชนกำแพงแล้วยับหน้า
โอ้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 
เหมือนรถฉันน่ะ
เอออ่ะอ่ะไม่น่าตอกย้ำตัวเองป่ะด่ายับอัดกลับไฮโซน้ำหวานหลังที่ไฮโซน้ำหวานบอกว่าจะกรวดน้ำให้
เขากรวดน้ำให้ใคร
แต่เล่าให้ฟังก่อนหนิงปณิตาเนี่ยไปรับรางวัลไปรับรางวัลงานหนึ่งและตอนช่วงที่แบบกำลังแบบรับรางวัลเสร็จแล้วเนี่ยนางฝากไปบอกถึงสามี
ค่ะ
บอกทำนองว่าอะไรอ่ะเหมือนกับบอกว่าเออแล้วต่อไปนี้เออไม่ได้บอกถึงสามีบอกทุกคนว่าและต่อไปนี้ทุกคนในวงการก็อย่าบอกอีกนะคะว่าหนูไม่รู้ว่าเขามีแฟนแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนกันแนะกันแหน
ประมาณนี้
เป็นการกระแสบรรดาชนีที่ยอดชอบแย่งสามีชาวบ้านไปยุ่งกับผัวชาวบ้านโดยที่เขามีเมียอยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เออก็ขอให้ เออขอให้อย่าให้หนิงได้ยินอีกนะคะคำว่าหนูไม่รู้อย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ
ปุ๊บวันรุ่งขึ้นหรือคืนวันนั้นเลยยี่สิบห้ามิถุนายนไฮโซน้ำหวานลงเลยจ้าลงเลยจ้าลงในโซเชียลแคมจ้า
อินสตาแกรม อ๋อ Socialcam เหรอ
บอกเลยจ้าว่ากรวดน้ำทำบุญให้ อย่างนี้
แล้วไม่เอ่ยชื่อ
ไม่ไม่เอ่ยชื่อเหมือนตอบกลับ
ก็เหมือนเป็นการตอบกลับกับที่กระแสมีข่าวเออร้าวฉานกันอยู่แล้วจะตอบกลับใครแล้วถ้าเกิดไม่ใช่คุณหนิงปณิตาใช่ไหม
ตอบกลับ ใช่ แล้วเธอรู้ไหมว่า
ใครฟังก็ต้องรู้เรื่องแบบนี้
นักข่าวไปจี้สามเมื่อวานงานที่ไหนอะไม่สักสักงานเมื่อวันก่อนอะ
อ๋อเหรอ
หนิงนะมือไม้สั่นปากคอสั่นฉันฟังเสียงสัมภาษณ์มาแล้วเธอ
หนิงอยากจะบอกว่าเอาเวลาที่จะกรวดน้ำให้หนิงไปแผ่เมตตากรวดน้ำให้ตัวเองก่อนจะดีกว่า
เก๋มาก
จิตใจจะได้สูงขึ้นวันหลังจะได้ไม่ทำอะไรที่ผิดๆอีก
<laughs> อุ้ยตายละ
เรื่องของการสร้างกระแสต้องถามว่าตอนนี้หนิงยังไม่ดังเหรอคะใครกันแน่ที่ไม่ดัง แล้วอยากจะดังตัวหนิงเองก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วมันคงจะไม่น้อยลงไปกว่านี้และคงไม่ได้มากไปกว่านี้เราพูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดเพราะฉะนั้นไปแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนดีกว่าจิตใจจะได้สูงขึ้น
นี่เธอพูดแทนเขาเหรอ
พูดแทนหนิงปณิตาอารมณ์นางก็เป็นแบบนั้น
แล้วเธอรู้ไหมอารมณ์อย่างนี้แล้วมือไม้เนี่ยสั่นปากสั่นไปหมดเลยนะตอนพูดนะ
นางบอกว่าคนเราทุกคนมี limit ที่จะอดทนได้ในระดับที่มีขีดจำกัด
เก๋ๆ
หนิงไม่ได้เป็นคนที่ยัดเยียดคำว่าเมียน้อยให้ใคร
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออใช่เพราะว่าไฮโซน้ำหวานเขาบอกว่าอย่ามายัดเยียดคำว่าเมียน้อยให้เขานะเขาแบบว่าฉันจะไปกรวดน้ำให้อะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้
เออ นางบอกว่าคนเราเวลาทำอะไรถ้าทำในสิ่งที่มันผิด แล้วจะโดนสังคมประณามหรือตราหน้าก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำผิด
เออลดลดลด
แต่จนถึงวันนี้คนที่ทำผิดหนิงยังไม่เคยได้ยินคำว่าขอโทษหลุดออกมาจากปากเลย
เก๋
หนิงเบื่อมากเบื่อที่ต้องมาออกงานอีเวนต์และมาตอบคำถามอะไรแบบนี้
เขาด่านักข่าวหรือเปล่า
คนทำผิดยังไม่เคยขอโทษสักคำ แล้วจะแถเอาอะไรต่อไปแล้วอย่ามายุ่งกับหนิงอีกรำคาญ
เก๋
ทิ้ง
ปรบมือสิปรบมือสิ
ชัดเจนเลิศเลิศปณิตาให้นางสิบคะแนนเต็ม
นี่แหละนี่แหละนี่แหละทุกคนแบบนี้ฉันชอบฉันชอบคนแบบนี้
เลิศ
มันเก๋เขาพูดถูกทุกอย่างคุณผู้ชมแล้วไม่ได้มีคำว่าแรงอะไรแล้วสามารถจะพูดได้เพราะว่าฉันเป็นเมียหลวง
เลิศ อย่าให้ได้ยินนะหนูไม่รู้
อย่าให้ได้ยินนะหนูไม่รู้อะ
เพลงเขาก็เคยร้องไว้ไง
ก็หนูไม่รู้
อ่ะ
ว่าแฟนมี
เลิศ
เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
เป็นอย่างนี้ทุกคนแม่ชนีบางคนเป็นอย่างนี้นะคะ
เป็นค่ะ
เขาไม่ได้สนนะคะว่าจะเป็นเออผัวใครเมียใครก็ไม่สนนะคะเขาสนใจที่ว่าหล่อถูกใจ
เออ ฉันจะเอาค้อน
สนุกสนุกแล้วก็เลิกกันไปชะนีมีนะคะคันกันแบบนี้มี
ฉันจะเอาค้อนตีนะ ชะนีระวังให้ดีนะคะอย่ามาคัน
ฉันเจอมาเยอะฉันเจอมาเยอะ
อย่ามาคันกับผู้ชายของฉันกันนะฉันบอกเลยพวกเธอไม่รอดมือพวกฉันแน่
ผู้ชายบางคนก็หิวนะกินไม่อิ่มกินไม่รู้จักอิ่มนะคะ
ใช่ไหม โอ้กินไม่อิ่มกินไม่อิ่มเดี๋ยวจะยัดปากเลย
เออกลางวันก็หิวตกเย็นหิวอีกเช้ามาหิวอีก
หิวอีก ใช่ไหม
เออ
หิวตลอดคันไง
อ่ะผ่านไปเรื่องแบบนี้เช้าแล้ว
เอาจบเรื่องนี้ไปมาที่เรื่องนี้ซึ่งแบบงงไปหมด
มา ปิดท้ายเรื่องดี
มันไม่น่าจะเป็น
แต่เดี๋ยวก่อน
ข่าว
ปิดท้ายเรื่องดีแล้วพางงนิดนึงคือคุณผู้ชมหลายคนอาจจะงง
เดี๋ยวเราหักมุมเร็วไปไหมเรื่องเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เร็วไม่เร็ววันนี้ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับคุณสงกรานต์แล้วก็คุณแอฟทักษอรเพราะว่ามีข่าวดีที่เตรียมจะมีการลุ้นนะคะจะมีลูกกันแล้ว
เออ
แล้วเขาบอกว่าไม่เกี่ยงเรื่องเพศด้วย
ค่ะ
อ่ะโอเคไม่เกี่ยงนะ
ค่ะ
ต้องยอมรับนะถ้าออกมาเป็นแบบฉันนะ เขาไม่เกี่ยงเรื่องเพศ ออกมาเนี่ยจะไม่รู้ว่าเป็นเพศไหนปัจจุบันมันหลายสปีชีส์นะ เธอเห็นไหมล่าสุดเป็นยังไงทอมเป็นแฟนกับทอมกระเทยเป็นแฟนกับทอม
เธอหยุดไปว่าเขา
เวียนหัวไปหมด
เออเออเออ
แต่ณวันนี้เขาบอกไม่เกี่ยงเรื่องเพศเรื่องเพศเลย แล้วจะเออมีลูกกันแล้ว เป็นข่าวที่น่ายินดีจะมีลูก
ฉันไม่ได้ขำเรื่องมีลูกฉันไม่ได้ขำเรื่องมีลูก
แต่ที่ว่า แต่ที่ว่ายินดีจะมีลูกเนี่ยคือการเอ่อให้ของของขวัญครบรอบครบรอบแต่งงานหนึ่งปีเธอรู้ไหมสงกรานต์ซื้ออะไรให้ ม้าแคระ ซื้อม้าแคระให้กับแอปทักษะออนเดี๋ยวก่อน ฉันไม่เข้าใจว่าม้าแคระมันคืออะไรมีไหมฉัน
หมาตัวเล็กๆไง
ทำไมอะครบรอบหนึ่งปีซื้อม้าแคระเดี๋ยวนี้คนก็ เดี๋ยวคนต้องแห่เลี้ยงม้าแคระตามแอปทักษะออนเธอว่าไหมอะไรม้าแคระไหนนะม้าแคระขอดูหน่อย
อันนี้มันมาใหญ่ม้าแคระคือตัวเล็กๆที่น่ารักน่ารักตามสวนสัตว์
ครบรอบแต่งงานหนึ่งปี
ซื้อม้าแคระ
ซื้อม้าแคระ
เธอเข้าใจไหมม้ามันแพง
เอาเหรอมันเป็นม้าของพวกคนรวยเป็นสัตว์พวกคนรวย
คือว่าถ้าจะซื้อหมาให้ในธรรมดาแอปแต่อยากเลี้ยงแบบ
นี่เหรอม้าแคระ
เออ
อันนี้หมา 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 อยากจะเห็นวันนี้อยากจะเห็นที่นำเสนอข่าวเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าคุณสงกรานต์ยอมรับออกมาว่าซื้อม้าแคระให้กับคุณแอปในการครบรอบหนึ่งปีคือเออของขวัญวันเกิดครบรอบหนึ่งปีซื้อเป็นม้าแคระอยากเห็นม้าแคระ
ที่ขำขำไม่ได้ขำมาแค่ขำว่าทำไมเป็นข่าวแค่ซื้อมาแค่
หล่อนเคยเห็นไหมม้าแคระ
ฉันเคยเห็นตามสวนสัตว์
ว่าเหรอฉันไม่เคยเห็นเลยนะ
เธอไม่เคยไปเที่ยวสวนสัตว์นะสิ
ทีมงานเคยเห็นไหมม้าแคระ
มัวแต่ไปยืนคุยกับ
เอาเคยเห็นเหรอ
มัวไปยืนคุยกับเพื่อนในสวนสัตว์หรือเปล่า
คุยกับเพื่อนเพื่อนฉันในสวนสัตว์คือ คืออะไร เอาพี่ตบหน้านะ ตบหน้านะห้ามพูดออกอากาศเออ เขาบอกว่า
เหนื่อย
ครบรอบแต่งงานเนี่ยมาซื้อม้าแคระเพราะว่าอยู่เออเราอยู่ในไร่อยู่ในทุ่งก็เลยซื้อม้าตัวเล็กๆเอาไว้เผื่อมีแขกมาจะได้มีกิจกรรมให้แขกทำด้วย
นี่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เขาบอกพี่กันเป็นคนซื้อให้
โอ้เหนื่อย
ซื้อมาสามตัวเพราะว่าที่เขาใหญ่มีฟาร์มม้าอยู่แล้ว
เออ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 
ก็เลยฝากเขาซื้อมาเพราะที่นั่นในราคาไม่แพง
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
ราคาเท่าหมา ราคาเท่าหมาที่คุณแอปอยากได้
เอาอย่างนี้แล้วกันจบเรื่องมาร์คแคระเรามายินดีที่เขาจะเตรียมมีลูกไหม
เออ
เรางงกับข่าวนี้ว่าจะจะดีกระจายกับที่เขาได้มาแคระหรือจะดีใจที่เขาจะมีลูก
ไม่ค่ะมีลูกอะฉันรู้อยู่แล้วยินดีด้วยที่จะมีลูกแต่ว่าที่ยินดีอีกอย่างหนึ่งขอบคุณมากเลยที่บอกว่าให้ของขวัญมันวันแต่งงานเป็นม้าแคระ
เออ เออโอเค เอออะใครที่อยากจะอุปการะทอฟฟี่นะคะเอามาแคระไปโพสต์ในไอจีให้หน่อย
อยากเห็นมาก เขาบอกต้องแพงใช่ไหม
แพงสิ
ตัวเป็นแสนมะ
เป็นแสนเป็นแสน
ตัวเป็นแสนไหมทีมงานม้าแคระเนี่ย
เป็นแสนเป็นแสน
เป็นสัตว์ของพวกคนรวยใช่ไหม
เออ
ปกติฉันไม่เลี้ยงหมูหมากาไก่อยู่แล้วฉันไม่ชอบ
เออ
ตัวฉันเองยังกินไม่อิ่มเลยจะเอาอาหารไปให้พวกหมูหมากาไก่คุณ
เออเออเอออ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้คุณผู้ชมเนี่ยคงจะคิดอยู่ว่าอีทอฟฟี่โง่เนาะไม่เคยเห็นมาแคระ อ่ะไปไปจบรายการแล้ววันนี้
ไม่ใช่ฉันคนเดียวหรอกคุณผู้ชมบางคนก็ไม่เคยเห็น
สักปวดหัว เอาละละอ่ะ
วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการ Sky EMouth ค่ะคำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพนะคะเรานำมาเพื่อความบันเทิงบวกกับความตั้งใจบ้างนะคะต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขออภัยนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะทุกๆแหล่งข่าวนะคะที่เรานำข่าวมานำเสนอในวันนี้ด้วยนะคะและขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจานิสาแอนด์เฟรนด์สยามสแควร์ซอยสามด้วยค่ะ
ค่ะกลับมาติดตามรายการ Sky EMouth ได้ใหม่ทุกวันและเวลาเดิมแบบนี้นะคะทาง True Vision ห้าสิบสอง นะคะและช่อง Sky World นะคะดิฉันกระเทยสาวสุดเซ็กซี่ท็อฟฟี่นิชนันคันสุดๆค่ะ
และดิฉันวีเจแพตตี้ค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปขี่ม้าแคระกัน
มาแคระ